สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าเครื่องชงกาแฟรุ่น EC9355 นะคะ อันดับแรก เราจะตั้งค่าความกระด้างของน้ำก่อนเลย ให้บิดลูกบิดไปที่อเมริกาโน่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคูณ 2 และไมล์พร้อมกันค้างไว้ 5-10 วิค่ะ พอสัญลักษณ์ไฟกระพริบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวมาตรฐานจากโรงงานเขาจะตั้งค่าให้ก็คือมันจะมาอยู่ที่ปุ่มความกระด้างมากนะคะ ให้เราเลือกได้เลยถึง 3 ระดับค่ะ จะมีความกระด้างน้อย ปานกลาง และมาก ให้เราเลือกความกระด้างน้อยกดที่คูณ 2 นะคะ เสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มเปิดปิดเพื่อยืนยันค่ะ ต่อไปจะสอนตั้งค่าเวลาปิดเครื่องนะคะ ถ้าเราลืมปิดสวิตช์ปิดไฟ เครื่องชงกาแฟ มันจะรันปิดให้เองอัตโนมัตินะคะ ให้เราบิดลูกบิดไปที่ตัว Coffee ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคูณ 2 และไมล์พร้อมกันค้างไว้ 5-10 วิเหมือนเดิมเลยค่ะ พอสัญลักษณ์ไฟกระพริบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกจะมี 9 นาที ชั่วโมงครึ่ง และ 3 ชั่วโมง ถ้าเราลืมปิดมันจะรันปิดให้เองอัตโนมัติ พอเราจะใช้งานเรามากดแค่ปุ่มโอเคแค่ปุ่มเดียว มันก็จะ standby เปิดเครื่องพร้อมใช้งานได้เลย พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มเปิดปิดเพื่อยืนยันค่ะ <coughs> ต่อไปจะสอนวิธีตั้งค่าปรับปริมาณกาแฟนะคะ ให้บิดลูกบิดมาที่ตัวเอสเปรสโซ่ได้เลยค่ะ ถ้าตัวตั้งค่าปริมาณกาแฟนี้ จะสามารถตั้งค่าได้ก็ต่อเมื่อปริมาณกาแฟเราได้น้อยเกินไป หรือบดได้มากเกินไป เราสามารถปรับได้นะคะ บิดลูกบิดมาที่ตัวเอสเปรสโซ่ก่อนเลย เสร็จเรียบร้อยกดคูณ 2 และไมล์พร้อมกันค้างไว้ 5-10 วิค่ะ พอสัญลักษณ์ไฟกระพริบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปริมาณกาแฟเราจะสามารถเลือกได้ถึง2แบบ2อย่างนะคะ ก็คือปริมาณน้อยและปริมาณมากค่ะ ถ้าเราบดกาแฟได้มากจนเกินไป เราสามารถกดมาที่คูณ 2 เพื่อให้ปรับกาแฟปริมาณบดให้น้อยลง แต่ถ้าเราบดกาแฟออกมาแล้วได้น้อยเกินไป เราสามารถตั้งค่าปรับปริมาณกาแฟให้บดมากขึ้น เพิ่มขึ้นได้ พอเราเลือกที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วให้เรากดปุ่มเปิดปิดเพื่อยืนยันค่ะ ต่อไปจะสอนวิธีการเอาตัว Eco ออกนะคะ กดคูณ 2 และไมล์พร้อมกันค้างไว้ 5-10 วิค่ะ พอสัญลักษณ์กระพริบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มตัวน้ำร้อน1ครั้งค่ะ ตัว Eco ก็จะหายไปนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถเอาออกได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดปุ่มเปิดปิดเพื่อยืนยันค่ะ ต่อไปจะสอนวิธีการตั้งค่าโรงงานหรือตั้งค่าเริ่มต้นใหม่นะคะ เราสามารถทำได้ด้วยค่ะ อันดับแรกให้กดคูณ 2 และไม้พร้อมกันค้างไว้ 5-10 วิเหมือนเดิมเลยค่ะ
Enjoy up to 30% off new collections, up to 30% the one and credit card rewards,
พอสัญลักษณ์ไฟขึ้นกระพริบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มไม้ค้างไว้ได้เลยนะคะ จนกว่าสัญลักษณ์ตัว Eco จะขึ้นค่ะ
Baht in Central gift vouchers when you shop
ถ้าตัว Eco ขึ้นเรียบร้อยแล้ว หมายถึงมันเข้าสู่โหมดตั้งค่าโรงงานกลับคืนมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มเปิดปิดเพื่อยืนยันค่ะ ต่อไปจะสอนวิธีการปรับปริมาณน้ำนะคะ ตั้งค่าปริมาณน้ำอธิบายให้ฟังก่อนเลยค่ะ ปริมาณน้ำถ้าเอสเปรสโซ่1ช็อตนะคะ ปริมาณน้ำของจากโรงงานตั้งค่าโรงงานเขาจะมาให้ 35 ml 2ช็อตจะอยู่ที่ 70 ml ถ้าเป็นตัว coffee จะอยู่ที่ 80 ml ของ1ช็อต ของ1ถ้วย แต่ถ้า2ถ้วยจะอยู่ที่ 180 ml ส่วนตัวอเมริกาโน่ปริมาณน้ำจะอยู่ที่ 120 ถ้า1ถ้วยนะคะ จะอยู่ที่ 120 ml แต่ถ้า2ถ้วยขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้จะอยู่ที่240 ml แต่ถ้าเราต้องการปริมาณเปลี่ยนค่าใหม่ เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ และ coffee ทั้งหมดเลย โดยการทำหมุนที่เราต้องการก่อน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวเอสเปรสโซ่นะคะ เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการเปลี่ยนค่าตัวไหน อันนี้ต้องการเปลี่ยนค่าตัว2ช็อตของเอสเปรสโซ่นะคะ ให้ปริมาณน้ำน้อยลงมากว่าอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้ กดคูณ2มาเรียบร้อย กดตัวนี้มาเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ <coughs> อันนี้เราบดกาแฟก่อนเลยเนาะ ตอนนี้คือจะตั้งค่าปริมาณกาแฟบดจะอยู่ที่3นะคะ ส่วนตัวปรับวิในการบดจะอยู่ปริมาณประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดคูณ2มาเลย เพราะเราใช้ถ้วย2ช็อตค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่เครื่องใส่ด้ามได้เลย เครื่องมันก็จะบดให้เองอัตโนมัตินะคะ <coughs> พอเรา เครื่องบดเงียบแล้วให้เรา tamper ได้เลยค่ะ tamp ตัวนี้เราสามารถ tamp ได้ 2-3 ครั้งได้นะคะ กดดันให้สุด แล้วก็ ดึงออกมาได้เลย บิดดึงออกมา พอเราได้ปริมาณได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ที่หัวชงได้เลย ขอโทษนะคะอาจจะใช้มือเดียวด้วย <laughs> ตอนนี้เราต้องการตั้งค่าปริมาณน้ำของเอสเปรสโซ่2ช็อตพอเรา ตั้งค่านะคะ ให้เรากดปุ่ม My ก่อนเลย พอเรากดปุ่ม My นะคะ ไฟสัญลักษณ์ My มันจะกระพริบค่ะ แล้วเราก็ค่อยกดปุ่มโอเค พอเรากดปุ่มโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะทำการเริ่มชง ค่ะ อันนี้ให้เราวางรินข้างแก้วนะคะ ครีมมาจะได้ออกมาสวย ส่วนตอนนี้ค่ะ แรงบาร์ก็จะดีดขึ้น ถ้าเราต้องการปริมาณน้ำเท่าไหร่ เราสามารถกดหยุดได้ที่ปุ่มโอเค นี่ค่ะ แรงบาร์ดีดขึ้นสวยมาก สมมุติเราต้องการปริมาณน้ำอยู่เท่านี้ เรากดปุ่มโอเคทันที มันจะหยุดทันทีนะคะ เสร็จเรียบร้อย ให้กดปุ่ม My 1 ครั้ง เพื่อยืนยันว่าเราต้องการ2ช็อตปริมาณน้ำเท่านี้ นี่ค่ะ ครีมมาออกมาสวยมากค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ทั้งตัวเอสเปรสโซ่1ช็อต 2ช็อต อเมริกาโน่ 1 แก้ว 2 แก้ว coffee 1 แก้ว 2 แก้ว สามารถตั้งค่าได้หมดเลย แต่อย่าลืมให้เรากดตัว My ก่อน แล้วก็ค่อยกดปุ่มโอเค ให้เขาทำงาน พอเราต้องการเท่าไหร่ เราก็กด โอเคเพื่อหยุด แล้วก็กด My เพื่อบันทึกแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ